สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ใครยังไม่มาเรียนรีบมาเร็ว รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา มาเรียนกันหรือยังคะถ้ามาแล้วเรามาเรียนกับวิชาคณิตศาสตร์ ก็คือเรื่องของการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ตั้งแต่บทที่สอง นักเรียนก็ได้เรียนเรื่องการบวกไปแล้วนะคะ บทที่สามก็เรียนเรื่องการลบ วันนี้ในหน่วยของบทที่สามเราก็จะเรียนเรื่องการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะนักเรียน อ่า เรามาดูกันนะคะว่าการบวกและการลบที่คุณครูพูดถึงอะไรเป็นอย่างไรและการบวกการลบมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ การลบด้วยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะคุณขออนุญาตปรับ PowerPoint นิดนึงนะคะ เพราะว่ามีตัวผิดอยู่นะคะแต่คุณครูปรับให้นะคะ อ่าเนาะค่ะ ความสัมพันธ์การลบโดยความโคโวอามความนะคะ โคโวอามความคุณครูพิมพ์ผิดไปนิดหนึ่งเริ่มเริ่มเก่งแล้วค่ะเริ่มชำนาญแล้ว นะคะเอาละค่ะการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบคืออะไรคะ นักเรียนสงสัยแล้วมันเกี่ยวพันกันไหม ลบและบวกมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกันนะคะ การลบและการบวกมีความสัมพันธ์คือ ถ้าเรานำจำนวนทั้งหมดที่เป็นการรวมกันของจำนวนสองจำนวน เมื่อรู้จำนวนหนึ่งในสองจำนวนนั้นแล้ว เราก็สามารถหาค่าจำนวนหนึ่งได้โดยการลบ โดยจำนวนทั้งหมดต้องเป็นตัวตั้ง หลายคนงงค่ะหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไร ลองฟังคุณครูอีกเที่ยวนะคะเผื่อจะเข้าใจสักนิดนึง การลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ก็คือจำนวนทั้งหมดที่เป็นการรวมของจำนวนสองจำนวน เมื่อรู้จำนวนหนึ่งในสองจำนวนนั้น เราสามารถหาค่าอีกจำนวนหนึ่งโดยการลบโดยนำจำนวนทั้งหมดเป็นตัวตั้ง ตัวที่หาค่าได้รวมแล้วเป็นตัวตั้งและลบด้วยจำนวนที่เป็นโดยจำนวนทั้งหมดเป็นตัวตั้งนะคะ เข้าใจไหมคะ ก็คือถ้าเราเช่นสมมติว่า เราต้องการหาจำนวนในการบวกการลบ มันก็จะมีความสัมพันธ์กัน สิบลบหก เท่ากับสี่ ทีนี้สิบลบสี่ก็เท่ากับหกมันจะมีลักษณะอย่างนั้นกันนะคะ มาพูดง่ายๆเลยการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก็คือจำนวนทั้งหมดที่เป็นการรวมกันของจำนวนสองจำนวนเมื่อรู้จำนวนหนึ่งในสองจำนวนนั้นก็สามารถหาค่าอีกจำนวนหนึ่งได้โดยการลบนะคะโดยจำนวนทั้งหมดต้องเป็นตัวตั้งง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันว่าเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์การลบการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ เช่นนักเรียนดูตัวอย่างที่คุณครูให้ นักเรียนเห็นก็คือลูกแซกนะคะลูกแซกมีจำนวนเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูกแซกมีทั้งหมดด้วยกันแปดอันนะคะดังนั้นก็จะเห็นว่ามีกี่สีคะ ใช่แล้วค่ะจะมีสองสีคือลูกแซกสีแดงและลูกแซกสีม่วง ลูกแซกสีแดงมีกี่อันคะนับพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลูกแซกสีแดงมีหกอัน ต่อไปลูกแซกสีม่วงล่ะคะหนึ่ง สองลูกแซกสีม่วงก็มีสองอันก็เป็นลูกแซกเอาหกมาบวกกับสองก็มีเท่าไหร่คะมีแปดอันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ก็บอกว่า มีลูกแซกสีแดงและสีม่วงมีทั้งหมดกี่อันคะแปดอันจากเมื่อกี้ที่มารวมกันเป็นแปด แล้วถ้าเป็นสีม่วงซะสองอันเห็นไหมคะสีม่วงสองอันจะเป็นสีแดงเท่าไหร่คะ เราทำอย่างไรกัน เราก็เอาแปดมาลบกับ สอง ก็กลายเป็นสีแดงคือหกอัน อธิบายซ้ำอีกครั้งนะคะนักเรียน เมื่อกี้ลูกแซกมีทั้งหมดแปดอันประกอบไปด้วยสองสี คือสีแดงและสีม่วง ในภาพนี้มีสีม่วงกี่อันคะหนึ่ง สอง สองอันและเป็นสีแดงกี่อันเราก็ทำได้โดยการนำจำนวนทั้งหมด นะคะจำนวนทั้งหมดก็คือแปดมาลบกับสีม่วงสอง แปดลบกับสองเท่ากับหกเพราะฉะนั้นสีแดงก็มีหกอันนั่นเองนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ค่ะความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เพราะฉะนั้น หก บวกสองเท่ากับแปด แปดก็คือจำนวนรวมของหกและสอง เมื่อแปดเป็นจำนวนรวมเป็นผลรวมแล้ว ในการที่หาค่า ค่าใดค่าหนึ่งเราก็จะเอาแปดเป็นตัวตั้งทุกครั้งเพราะแปดคือจำนวนรวมนะคะ แปดเป็นตัวตั้งแล้วแปดลบหกล่ะ ได้เท่าไหร่ แปดลบหกก็ได้เท่ากับ ส อง และถ้าแปดเป็นตัวตั้งแปดมาลบกับสองเข้าเข้าเท่ากับหก เห็นไหมคะมันก็จะมีความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลย นะคะ นักเรียนไม่งงนะคะมันเป็นสิ่งที่ไม่ยากนะคะคุณครูอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งดูลูกแซกสีแดงนะคะมีทั้งหมดแปดอัน เป็นลูกแซกลูกดูลูกแซกนะคะมีทั้งหมดแปดอันลูกแซกสีแดงหกอันลูกแซกสีม่วงสองอันแล้วก็สามารถหาค่าได้ว่า แปดลบหกเท่ากับสองนะคะต้องการหาสีม่วงแล้วก็แปดมาตัวตั้ง สีแดงเป็นตัวสีแดงหกอันเป็นตัวลบแปดลบหกก็เท่ากับสองเป็นสีม่วงต่อมาถ้าเราต้องการหาจำนวนของ ต้องการหาจำนวนของสีแดงบ้างเราก็ทำได้โดยการเอาจำนวนทั้งหมดก็คือแปดลบด้วยจำนวนของสีม่วงก็จะเราก็จะได้ จำนวนของสีแดงก็คือแปดลบสองลบลบแปดลบสองเท่ากับหกสีแดงก็มีหกอันนั่นเองทีนี้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเราก็นำจำนวนทั้งหมดมารวมกันเมื่อกี้ลูกเซ็กสีแดงมีหกอันลูกเซ็กสีม่วงมีสองอันแล้วก็ทำได้โดยการหกบวกสองเท่ากับแปดทีนี้ถ้าเราต้องการหาค่าลูกเซ็กสีแดงนะคะ เราต้องการหาค่าลูกเซ็กสีแดง อ่ะโทษนะคะเราต้องการหาค่าลูกเซ็กสีม่วงเราต้องการหาค่าลูกเซ็กสีม่วงแล้วก็เอาตัวตั้งแปดลบด้วยหกคือลูกเซ็กสีแดง ก็ได้เท่ากับสอง แปดลบหกเท่ากับสองและต้องการหาค่าอีกจำนวนหนึ่งก็แปดลบสองเท่ากับหกเห็นไหมคะมันก็จะมีความสัมพันธ์กัน แค่นำแค่เรานำจำนวน เอาจำนวนทั้งหมดที่เราได้มาเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบด้วยจำนวนอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็หาค่าอีกจำนวนหนึ่งนะคะหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะไม่ยากนะคะและในตอนเย็นของทุกทุกทุกวันนะคะหกโมงเย็นเราจะเจอกันตอนเย็นคุณครูก็จะสอนเรื่องนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจนะคะหวังว่านักเรียนคงจะมีความรู้และมีความเข้าใจเกี่ยวกับการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูการบ้านของเราค่ะในการบ้านของเราคุณครูก็จะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัด หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะในหน้าที่ นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบแปดนะคะหน้าเจ็ดสิบแปด หน้าเจ็ดสิบแปดนะคะเขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน ลงไปในสี่เหลี่ยมและเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะก็กับคล้ายๆกับที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะนักเรียนดูนะคะ นักเรียนดู เดี๋ยวอย่างนี้นะคะนักเรียนดูค่ะ ในนี้ก็บอกว่านักเรียนดูจำนวนนะคะ มีนมนะคะ มีนม ทั้งหมดเท่าไหร่ ในการหาความสัมพันธ์เราต้อง นำจำนวนรู้จำนวนทั้งหมดก่อนว่าจำนวนทั้งหมดมีเท่าไหร่นะคะเช่นนมทั้งหมดมีกี่กล่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีนมทั้งหมดแปดกล่อง ปอเอกนอเป็นนออกมานมเป็นนมรสช็อกโกแลตช็อกโกแลตเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นนมรสช็อกโกแลตห้ากล่อง เป็นนมรสหวานเท่าไหร่นมรสหวานก็เป็น เท่าไหร่คะเรามาทำอย่างไรกัน แล้วก็ต้องนำจำนวนทั้งหมดก็คือเท่าไหร่คะแปด ลบเราต้องการหาจำนวนของนมรสหวานแล้วก็ เราก็ต้องนำจำนวนทั้งหมดที่มีคือแปดลบด้วยจำนวนนมรสช็อกโกแลตคือห้าได้เท่ากับแปดลบห้า แปดลบห้าได้เท่าไหร่คะ มีอยู่แปดลบไปห้าก็เหลือสามเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์การเพราะฉะนั้นนมรสหวานก็คือมีสามกล่องนะคะหนึ่ง สอง สามและประโยคสัญลักษณ์ก็สามารถเขียนได้ว่าแปดลบห้าเท่ากับสามนั่นเองนะคะ นะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นักเรียนก็ทำได้นะคะ ถ้ายังอ่านไม่คล่องก็ให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟังแต่พยายามอ่านด้วยตัวเองนะคะในแต่ละข้อเรารู้จำนวนทั้งหมดก่อนแล้วนะคะ ข้อหนึ่งก็รู้แล้วเป็นโบสีฟ้าและสีแดงทั้งหมดเก้าอัน เป็นโบสีฟ้าหกอันโบสีแดงมีเท่าไหร่แล้วก็มาทำอะไรกันคะแล้วก็เก้าลบหกก็จะได้รู้ถึงจำนวนโบสีแดงนะคะแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะหน้าต่อไปค่ะหน้าต่อไปก็เป็นความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะเป็นหน้าที่ หน้าที่เจ็ดสิบเก้านะคะเป็นความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะในข้อสองเติมตัวเลขแสดงจำนวนในสี่เหลี่ยมเหมือนที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้ค่ะ ดูตัวอย่างนะคะหกบวกสี่เท่ากับ สิบ เมื่อเรารู้จำนวนทั้งหมดแล้วว่าคือสิบแล้วก็เอาสิบมาเป็นตัวตั้งถ้าเราลบด้วยหก สิบลบหกก็เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่ค่ะสิบลบหกก็เท่ากับสี่เพราะมีความสัมพันธ์กัน ทีนี้อ้าวและตัวเลขข้างหน้าสี่เหลี่ยมข้างหน้าเติมเลขอะไรคะ เราก็เอาตัวจำนวนทั้งหมดก็คือเลขสิบ มาเขียนไว้ข้างหน้า สิบลบสี่เท่ากับเท่าไหร่คะมันก็จะมีความสัมพันธ์กันอยู่สิบลบสี่ก็เท่ากับเท่ากับหกนั่นเองนะคะไม่ยากนะคะส่วนข้างล่างเป็นการเติมตัวเลขแสดงจำนวนในสี่เหลี่ยมนะคะและเขียนประโยคสัญลักษณ์ลักษณะการทำก็เหมือนกับหน้าที่ หน้าที่ ก็เหมือนกับหน้าที่เจ็ดสิบแปดนะคะ ลักษณะการทำเหมือนกันเลย มีข้าวโพดทั้งหมดกี่ฝักคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีข้าวโพดทั้งหมดสิบฝัก เป็นข้าวโพดเหลือง สองฝัก ข้าวโพดมะม่วงกี่ฝัก ตรงนี้ก็จะไม่ให้ภาพมาให้ชัดเจน ให้เราคิดเอง แล้วก็ทำแล้วก็ทำการบวกลบกัน เราก็เราก็ทำการลบกันนะคะ นำสิบไปลบกับสองเท่ากับเท่าไหร่ และเขียนประโยคสัญลักษณ์อย่างไรนะคะ ไม่ยาก แค่นักเรียนตั้งใจคุณครูว่า นักเรียนทำได้นะคะ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ กับ การเรียนแบบ on hand การเรียนการสอนของนักเรียนชั้นป หนึ่ง เรียนบ้านแหลมดิน หัสนันท์อุปถัมภ์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ